สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาตอน 10 โมงเช้านะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่ามืดโตใหม่จะมาหรือเปล่าตามที่บอกไปแล้วนะครับว่ามันลุ้นค่อนข้างจะเหนื่อยนะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้ามีแสงมืดตัวใหม่กลางเดือนมาเนี่ยมันมักจะมาตั้งแต่วันที่14แล้วนะครับเต็มที่ก็15กับ16แต่วันนี้17แล้วนะคิดว่าน่าจะเหนื่อยนะถ้าวันนี้ไม่มาเนี่ยพรุ่งนี้คือเหนื่อยหนักมากถ้าไม่มาก็คือหลุดแล้วนะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับคืออย่างที่บอกครับว่าข้อมูลเนี่ยเป็นการพูดคุยกันมาตั้งนานแล้วฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นการคุยกันตอนที่ยังไม่ได้มีข้อมูลที่ชัดเจนเป็นการคุยกันว่าเอ้ยมันน่าจะมีนะ ปกติเนี่ยแสงมานะครับรอบแสงมืดใหม่ใช่ไหมแสงมาตอนแรกสุดคือบางรอบหลังๆเนี่ยมันจะมาพร้อมกันเลยถ้ามาก็เห็นเลยทั้งแสงทั้งมืดนะครับแต่มันจะมียุคหนึ่งที่มีการแยกต้นเดือนเป็นแสงมาก่อนนะครับกลางเดือนตามด้วยมืดก็มีการพูดคุยกันว่าคือเห็นรูปมาก่อนไงเห็นรูปมาก่อนก็เลยคิดว่า มันน่าจะมา4ตัวก็คือธาตุปกติ2ตัวนะครับแล้วก็แสงตัวหนึ่งมืดตัวหนึ่งตามรูปก็อย่างที่เห็นกันหมดแล้วนะครับเนี่ยในรูปนี้นะ ผมบอกตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าหลังๆเราจะเห็นชัดเจนครับว่า รูปเนี่ยจะมีการทำออกมาก่อนนะครับแล้วก็คาดเดากันว่า มันเป็น Ranger ตัวอะไรคือยิ่งมีไฟล์เข้าตัวเกมมาปุ๊บก็จะรู้แล้วพอจะรู้แล้วว่าเอ้ยมันจะมีตัวนี้มาแต่มันยังมีอีกตัวหนึ่งที่ คือไม่มีไฟล์ค้างนะไม่มีไฟล์ค้างนะครับ ต้องรอไฟล์เข้าตัวเกมนะครับคืออย่างเงี้ยตัวของ มูนครับมูน8ปีนะครับแล้วก็เจ้าบราวน์ล็อกใช่ไหมแล้วก็ซัลลี่นะครับส่วนตัวหนึ่งโคนี่นี่ รูปน่าจะบังอยู่มันถือคีย์บอร์ดนะเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยมือกลองน่าจะต้องมาอีกไหม ลุ้นพร้อมกันก่อน เนี่ยตามรูปเนี้ยอย่างที่บอกนะว่ามันน่าจะต้องมาไหมเป็นแนวพังเป็นแนวร็อกเหมือนกันนะ เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันนะครับ ยังเป็นเพิ่มโอกาสอยู่ไม่มีแน่เลย <laughs> สงสัย สงสัยน่าจะไม่มีแล้วมั้งนะ โอ้อันนี้คงต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ มากดดูกันที่ตู้เลย มาหรือไม่มา ลุ้นกันฮึบไม่มา อันนี้ก็ พรุ่งนี้แหละคงสุดท้ายแล้วไม่น่าจะหลุดจากนี้ละจริงๆเนี่ยน่าจะหลุดตั้งแต่วันนี้ละคือถ้าไม่มาก็ไม่น่าจะเห็นแล้วนะ เดี๋ยวผมเปิด เล่นๆสักรอบหนึ่งแล้วกัน5ใบเดี๋ยวดูว่า5ใบจะได้เสียวไหม เผื่อได้นะเผื่อได้บราวน์ล็อกนะครับคือผมก็ไม่ได้เน้นมากแล้วนะครับสาเหตุเพราะว่า เจ้าผมขอเปิดตู้นี้แล้วกัน หรือจะเปิดตู้เพิ่มโอกาสดีผมลืมรีวิวตัวนี้นะเดี๋ยวเปิดดูดีกว่าเผื่อได้ตัวนี้จะได้รีวิว ขอเปิด2ทีเพราะว่ายังไง ID หลักก็ เดี๋ยวคงจะเน้นใช้รูบี้ไหม ไปเปิดรอบหน้าโคลาโบนะครับเมื่อวานก็ให้เป็นการทายนะ อย่างที่บอกว่าบางทีเนี่ยข้อมูลบางอย่างเนี่ยเราได้กันล่วงหน้าตั้งแต่ยังไม่ได้มีข้อมูลชัดเจนก็จะเป็นการพูดคุยนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็น Ranger ที่จริงๆเนี่ยมันมียุคหนึ่งมันก็ใช้ได้นะด้วยความที่ว่าเป็นสายพลังธาตุไม้แต่ตำแหน่งเนี่ยมันไม่ใช่ตำแหน่งตัวชนใกล้ไง มันก็เลยแบบว่าใช้งานยากนะครับแล้วก็ไม่ได้มีจุดเด่นอะไรมากมายฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าให้เน้นใช้ตัวมาตรฐานดีกว่า ไม่ตัวที่เปิดได้เนี่ยมันก็มีเยอะนะครับแต่ว่าใช้ตัวมาตรฐานโอ้โหอันนี้คือ แม็กแล้วอะหลายคนตามหาอยู่นะ หลาย ID รองของผมเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยตามหาและมีแค่ ID หลังๆแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะมีตัว ซัลลี่หิมะนะครับบางทีก็เป็นตัวมูนไอซ์ฮอกกี้นะครับ เนี่ยมาได้แบบเนี้ยมันก็แอบเซ็งนิดนึงนะเดี๋ยว อันนี้นิดนึงดีกว่า เดี๋ยวเปิดกันสนุกๆเดี๋ยวเอา ID อื่นมาเปิดกันต่อนะครับก็เดี๋ยวเปิดตู้8ปีคือมีคนถามเข้ามาเป็นแบบเชิงความรู้นะครับว่าเรื่องของลูกบอลนะเวลาเราเปิดเนี่ยเดี๋ยวดูนะลูกบอลนะมันจะมีสีนะครับก็มีคนถามว่ามันมี ข้อมูลลึกลับอะไรแอบแฝงไหมต้องตอบว่าไม่มีนะครับคือบางคนอาจจะบอกว่าเขียวเป็นไม้ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวเลยนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะเห็นว่าเขียวเป็นน้ำนะครับถ้าไร้ธาตุคือจะไม่สามารถปลดล็อกธาตุได้อันนี้คือไร้ธาตุแบบนี้จะปลดล็อกธาตุได้นะคือบางคนบอกว่า มันจะมีสี่สีใช่ไหมเดี๋ยวไล่ดูกันไปนะ หรือว่ามันอย่างนี้งงแอบงงอยู่กัน เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูใหม่ ไม่รู้ว่าจะดูทันไหมนะโอ้ยอันนี้โอเคเดี๋ยวผมเก็บเอาไว้นะครับ แชมเปญใกล้จะP100แล้ว เดี๋ยวผมโอ้โหจะดูทันไหมเนี่ยเดี๋ยวผมขอ จดบันทึกนิดนึงตอนที่ระหว่างมันหมุนอยู่แล้วเราจะได้มาเช็คธาตุนะว่ามันแบบเฮ้ยตรงตามนั้นไหมเมื่อกี้ผมอาจจะดูไม่ทันนะ ขออภัยเดี๋ยวลองเอา ID อื่นมา เล่นดูนะครับ เดี๋ยวดูสีกันนิดนึงนะ มันจะต้องมีเขียวฟ้าแดงชมพูนะครับอันนี้เป็นแดง แดง5นะครับแดง5เขียว1แดง5เขียว1เดี๋ยวดูนะว่าเกี่ยวไหมนะแดง5ก็คือต้องเป็นไฟเดี๋ยวดูว่าในนี้ต้องมีไฟ5ตัวเขียว1ตัว ดูว่าเกี่ยวไหม เฮ้ยเกี่ยวฮะ เอาไม่เกี่ยวแล้วเป็นน้ำหลุดมาแล้วอันนี้ไม่เกี่ยวแล้ว อันนี้เห็นไหม อันนี้เป็นไม้หลุดมาฉะนั้นไม่เกี่ยวแล้วนะ อันนั้นไม่เกี่ยวแล้วนะครับว่าลูกแก้วจะมาเป็นสีอะไรคือสมัยก่อนผมจำได้ว่าก็เคยลุ้นกันแบบนี้แหละ แต่เหมือนประมาณว่า ถ้าได้สี ม่วงมั้งหรือยังไงนั่นแหละมันจะแบบได้ตัวดีพิเศษแต่จริงๆสุดท้ายก็บทสรุปก็คือไม่เกี่ยวนะ สรุปก็ไม่เกี่ยวนะเดี๋ยวลอง เอา ID อื่นมาเปิดต่อกันสักนิดนึงแล้วกันนะ มาเปิดกันต่อที่ ID 2นะครับเพิ่งเปิดไปไม่นานนะคิดว่าน่าจะมีไม่เยอะอันนี้เหมือนมาเปิดกันสนุกสนุกนะครับตรงนี้นิดนึงนะ เพิ่งนึกขึ้นได้นะครับว่าในส่วนของตั๋วลึกลับนะครับตั๋วลึกลับกิจกรรมของโตโยต้านะครับของทางไต้หวันเนี่ยก็ทำคลิปไปแล้วนะครับแล้วก็ลงไปที่เพจ TKrangers Game Zone ครับคือแอปโคลนสรุปคือทำได้นะเพราะว่าผมทำทุก ID ได้นะวิธีการก็คือในแอปโคลนนั้นๆเนี่ยเราต้องโคลน Facebook ด้วยใช้ Facebook ของใครก็ได้สรุปก็คือใช้ Facebook ของใครก็ได้แต่ว่าต้องมี Facebook เนี่ยอยู่ในแอปโคลนนั้นแล้วก็เข้า Facebook อันนั้นก่อนแล้วก็มาที่เพจผม มันจะมีลิงก์ให้เข้าลิงก์ตรงนะไม่ต้องสแกนครับเข้าลิงก์ตรงไปนะครับแล้วมันจะขึ้นมาว่า Run the game พอเปิดเกมปุ๊บเนี่ยมันก็จะเปิดเกม Line Ranger ในแอปโคลนนั้นนะจากนั้นเนี่ย ID รองผมทั้งหมดเนี่ยได้นะ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับตั๋วกาชา5ใบนะครับแล้วก็ขนนกบวก100รางวัลจากทีมงานหลักอะไรของมันวะ <laughs> งงเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวลองเปิดกันดูอันนี้เปิดกันสนุกสนุกนะ เพื่อที่จะให้ดูกันนะครับคืออย่างที่บอกว่าความรู้ต่างๆในเกม Line Ranger เนี่ยเอาจริงๆนะมันจะมีข้อมูลตั้งแต่ซีซั่นแรกๆคือซีซั่นแรกๆเนี่ย ซีซั่น1เลยอ่ะเปิดมาใหม่ๆเขาจะมี Blogspot ของทางอเมริกานะครับมีReddit มี Reddit ก็จะมีหลายประเทศหน่อยก็จะมีกลุ่มของทางไต้หวันที่เขาก็ทำ ข้อมูลของเขาบนเว็บนะบนเว็บไต้หวันก็จะมีทั้งคนเกาหลีคนญี่ปุ่นเขาร่วมทำด้วยของอินโดก็มีคือพวกเนี้ยเขาจะมีคนทำข้อมูลแบบค่อนข้างละเอียดมากตั้งแต่ซีซั่น1ฉะนั้นเนี่ยผมก็จะได้ข้อมูลที่ค่อนข้างจะแบบต้องใช้คำว่าถูกต้อง 100% เพราะว่า หลังจากนั้นเนี่ยไม่นานไม่กี่เดือนเนี่ยผมก็ได้รู้ว่าเอ้ยเขามีคนที่รู้จักกับทีมงานทีมงานจะมีหลายประเทศนะไม่ใช่ทีมงานไทยอย่างเดียวนะทีมงานจะมีหลายประเทศแล้วเขาสามารถที่จะหาข้อมูลบางอย่างมาได้โดยตรงจากทีมงานเขาก็เลยมาทำเป็นข้อมูลฉะนั้นเนี่ยข้อมูลบางอย่างเนี่ยมันได้มาตั้งแต่ซีซั่นแรกๆแล้วก็ข้อมูลก็จะมีการอัปเดตทดสอบพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับแต่หลังๆก็อย่างที่บอกว่าบางทีผมก็ได้ข้อมูลโดยตรงมาอะไรประมาณนี้แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นการทดสอบแล้วก็เป็นข้อมูลที่เราหาจากในตัวเกมได้นะครับอันนี้สอนกันนิดนึงแล้วกัน คือมันก็สามารถหากันได้นะอ่ะ อย่างเงี้ยเรากดไปที่ ช่วยเหลือนะครับ อย่างสมมุติว่าเราอยากรู้คำว่าอัปเกรดธาตุนะครับอยากรู้เรื่องเกียร์ เราต้องพิมพ์คำให้ถูกนะ เอาแบบในเกมใช้คำไหนเราพิมพ์คำนั้นนะครับบางทีเขาอาจจะไม่ได้ถูกตามหลักการของ ราชบัณฑิตนักนะแต่ว่าก็โอเคนะครับ โอเคแบบนี้เราก็กดเข้าไปดูได้นะครับว่า อัปเกรดธาตุคืออะไรเนี่ยข้อมูล option เขาก็มีบอก ผู้เล่นมือใหม่เนี่ยให้พิมพ์หา นี่ประมาณนี้ ถ้าเกิดเราพิมพ์ถูกมันก็จะขึ้นมานะครับอะไรประมาณนี้สมมุติว่าอยากรู้เรื่องของ เกณฑ์คะแนน Guild War คือต้องบอกก่อนว่าข้อมูลมันจับไม่ได้มีทั้งหมดแบบ 100% นะ มันจะมีแค่บางอย่างแต่ข้อมูลบางอย่างเนี่ยมันจะเป็นข้อมูลเชิงลึกเลยนะครับที่เมื่อ Database เข้าตัวเกมมาเนี่ยเขาจะมีคนประมวลผลก็คือเว็บ Handbook ที่หลายคนรู้กันเนี่ย Handbook เนี่ยเขาค่อนข้างจะเทพมากเทพจริงๆเขาจะดึงข้อมูลขึ้นมาลงที่ Handbook เราอ่ะจะไปเจาะจาก Handbook เขาอีกทีหนึ่งมันจะมีข้อมูลลึกที่แบบลึกมากที่ใน Handbook ก็ไม่บอกนะครับเราไปเจาะตรงนั้นน่ะ มันจะเห็นข้อมูลบางอย่างที่เฮ้ยมันมีข้อมูลที่เปลี่ยนไปเพราะว่าใน Handbook เนี่ยเราต้องบอกโดยตรงว่าใน Handbook ตัวเลขบางอย่างมันจะดึงมาแค่ตรงนั้นแต่เขาจะไม่อัปเดตนะลองไปดูกันนะพวก summon เนี่ยที่แบบโอ้ยโดนปรับจนแบบ nerf จนแบบว่า summon มันเปราะบางแล้วแต่ตัวเลขจะยังเหมือนเดิมมันจะมีข้อมูลที่แบบหลายอย่างมากนะที่เราเนี่ยนำมาแชร์กันฉะนั้นเนี่ยข้อมูลหลายอย่างที่ผมนำมาบอกคือมันเป็นข้อมูลจริงๆนะ มันเป็นข้อมูลที่ทุกคนหามาได้ครับนี่ง่ายๆเลย นะครับไม่ต้องคิดขึ้นมาเองหรือจะทำขึ้นมาเองก็ได้แต่อย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้การทดสอบเป็นหลักนะได้ข้อมูลมาทดสอบดูก่อนว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าเพราะว่าข้อมูลบางอย่างเนี่ยมันไม่ตรงกับในข้อมูลตัวเกมสาเหตุเพราะว่าข้อมูลบางอย่างเนี่ยมันเป็นข้อมูลตั้งแต่ซีซั่นแรกๆและทุกอย่างมีการโดนปรับเปลี่ยนไปหมดแล้วอะไรประมาณนี้นะ ฉะนั้นเนี่ยเรื่องของข้อมูลคือมีน้องๆถามเข้ามาว่าพี่เวลาดูนู่นดูนั่นดูนี่ไปหามาจากไหนอะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวดูกันอีกทีนึงว่าจริงไหมเนี่ยมันเป็นข้อเท็จจริงที่เราสามารถทดสอบกันได้เองนะอย่างตรงนี้ก็เห็นมีคนถามมานะครับเดี๋ยวดูกันนะแดง1 2 3แดง3ม่วง1เดี๋ยวก่อนนะแดง3ชมพู1ม่วง1เมื่อกี้อันนึงอะไรวะมองไม่ทันเขียวไหม อันนี้อันหลุดละเป็นเขียว2ละไม่ใช่ละเขียว3อ่ะสรุปก็คือ ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรใดๆนะกับสีนะครับ สองตัวที่มีคนขอเข้ามาหลักๆแต่มีตัวแล้วโมจิมีโมจิใช่ไหมมีตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับที่อยากจะให้ทดสอบใส่เกียร์ง้าวกันนะครับ เดี๋ยวผมเอา ID ที่มีง้าวมาเปิดต่อดีกว่าเดี๋ยวผมเอา ID 4มาเปิดให้ดูนะ ID 4นี่น่าจะได้เพียบเลยเดี๋ยวลุ้นโมจิกันที่ ID 4นะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับมูน work from home พวกนี้ผมจะเก็บไว้นะพวก ID รองที่แบบว่าเล่นมานานๆกบมีเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ มี combo อยู่บ้างแบบนี้ควรจะต้องเก็บเอาไว้ตัวพวกนี้ย่อยทิ้งหมดเลยนะเนี่ยเช้านะครับเนี่ยในนี้ผมก็จะเก็บแค่มูน work from home อย่างเดียวนะครับอันนี้หมดแล้วเดี๋ยวผมเอา ID 4 ID 4น่าจะมีเพียบเลยนะ มาเปิดกันต่อที่ ID4 นะครับตู้ 8 ปีนะครับน่าจะมีตั๋วพรึบเลยนะครับสรุปชัดเจนนะครับว่าสีของลูกบอลกาชาปองนะไม่ได้มีผลต่อธาตุ Ranger ไม่ได้มีผลว่าตัวเก่งตัวไม่เก่งนะครับเขาน่าจะทำออกมาเฉยๆนะครับตัวลึกลับนะครับก็ในแอปโคลนทำได้นะอย่างที่บอกนะว่าให้เข้า Facebook นะครับผ่านทางแอปโคลนนะครับแล้วก็ไปกดลิงก์ตรงที่เพจผม โอเคเดี๋ยวไปเปิดกันดีกว่า อันนี้ ID 4นะครับก็อยู่ในแอปโคลนเช่นเดียวกันนะ อันนี้ก็ได้รับนะครับ ส่วนข้อมูลเกมต่างๆก็อย่างที่บอกนะสรุปง่ายๆก็คือมันมีข้อมูลตั้งแต่ซีซั่น1ที่แบบค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับแล้วก็ข้อมูลหลายอย่างเนี่ยยังใช้เหมือนเดิมบางอย่างก็มีการปรับเปลี่ยนไปแล้วนะครับแล้วก็ข้อมูลที่เราพิมพ์หาในเกมหลายอย่างก็พิมพ์หาได้เลยบางอย่างไม่มีนะครับแล้วก็ Line Ranger Handbook อันนี้หลายคนที่เล่นมานานเนี่ยใช้กันอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าข้อมูลบางอย่างใน handbook ก็ไม่มีอันเนี้ยเขาจะถอดโค้ดจาก handbook มาอีกทีหนึ่งเพื่อดูข้อมูลที่มีการปรับเปลี่ยนทั้งข้อมูลที่ใน handbook ไม่มีแล้วก็ข้อมูลที่ handbook เนี่ยมันไม่มีการบอกอันนี้ต้องมีการถอดโค้ดเข้ามาดูนะครับแล้วก็พวกข้อมูลสายตรงคือจะบอกว่าข้อมูลสายตรงบางอย่างเนี่ยผมสงสัยบางอย่างก็จะมีการถามไปแล้วก็จะมีการ feedback ไปยังผู้พัฒนาว่าเฮ้ยมันมีปัญหาอะไรข้อมูลที่แท้จริงเป็นยังไงเขาก็จะส่งข้อมูลกลับมาแล้วเราก็ได้ข้อมูลที่พูดคุยกันสุดท้ายอันนี้คือที่สุดในเกมนี้ก็คือทดสอบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะครับได้อะไรมาทดสอบเลยนะครับ185 ใบก็เปิดแบบ30ก่อนเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ID นี้มีง้าวอยู่นะครับก็ มีง้าว เดี๋ยวดูกันว่าจะหาตัวอะไรมาทดสอบใส่ง้าวตัวเก่าๆนะก็คงจะเน้นเป็นตัวทะลุครับโอ้โหจระเข้ใช้ดีแต่แม็กแล้วนะครับเมื่อกี้เห็นแล้วนะโคลาเลยนะ ลูกบอลเป็นสีแดงใช่ไหม อันนี้ออกมาเป็นน้ำหลายคนตามล่าอยู่นะอย่างที่บอกว่าต่อให้เป็น Ranger ตัวที่เปิดได้ตลอดกาลนะครับก็คือตัวปกตินะ แต่บางคนเล่นมา 3-4 ปียังเปิดไม่ได้มีเยอะครับ มันแบบ ไม่รู้อะแต่ส่วนใหญ่เอาตรงๆนะทุกคนจะเจอเหมือนกันหมดว่าถ้าตัวมัน max แล้วเนี่ยมันจะได้ซ้ำนะได้ซ้ำได้ซากนะครับ อันนี้น้ำสามเดี๋ยวลองอีกทีนึงนะน้ำสามแดงสองครับน้ำมาน้ำมามิโก้ผมย่อยทิ้งนะ น้ำจริงๆด้วยน้ำสามแดงสองดารุมะจะเก็บไว้ก็ได้นะครับเพราะว่า เผื่อ combo และหนืดเพียงแต่ว่าการใช้งานตัวมันเนี่ยอาจจะไม่ค่อย ดีสักเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็ ฮิเมะใช้ได้ครับเก็บไว้ buff อมตะบวกวิ่งนะตัวเจสสิก้านะเอาไว้ buff ในเศษวิ่ง อันนี้ไม่ตรงนะชัดเจนแล้วเราไม่ต้องมาดูละ บางทีมันก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะแต่สุดท้ายคือไม่เกี่ยวนะครับ ย่อยทิ้งนะครับแวมไพร์เก็บไว้ก่อน พิโก้ย่อยทิ้งนะครับ มูลชุดฟ้าย่อยทิ้งเด้าปีย่อยทิ้ง บุญชาการย่อยทิ้งโอ้โหตัวเก่าๆทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวที่บอกให้เก็บไว้คืออย่างที่บอกว่าบางตัวเนี่ยมันก็ ถึงไม่ได้ใช้ใน PVP ก็อาจจะไปเล่นในโหมดอื่นหรือน้องๆอยู่ในลีกที่ยังไม่สูงมากมันอาจจะยังใช้ได้ดีอยู่นะครับเอามาช่วยก่อนเผื่อไม่มีตัวนะตัวนี้ย่อยทิ้งเลยครับเก่ามากครับเจมเวทย่อยทิ้งครับสมาชิกแก๊งถ้าเกิดได้ ultra ในลีกล่างๆใช้ได้เป็น damage ไม้ใช้ไปก่อนนะครับบราวนี่ย่อยทิ้งนะครับ ฮัน damage น้ำในลีก ผมว่าเพชร3ก็ยังใช้ได้อยู่นะ damage น้ำตัวนี้เก็บไว้นะ เฮฟวี่เมนทัลย่อยทิ้งนะครับ อาจจะได้สักตัวหนึ่งไหมบราวโมจิมีตัวอะไรอ่ะบราวโมจินะครับบราวซอรัสใช่ไหมพวก damage ทะลุกระเด็นนะครับอะไรประมาณนี้พวก skill พิเศษที่ดึงโมจิดึงเข้ามาทะลุอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดใส่เกียร์ง้าวเนี่ยก็ น่าจะดีอยู่ นะเดี๋ยวหาตัวแล้วเดี๋ยวมาทดสอบครับน้ำแข็งย่อยทิ้งตัวเมื่อกี้ย่อยทิ้งโอ้โหย่อยทิ้งมาเพียบเลยโอ้โหนี่ก๊อปปี้วาง3ทีติดอะไรวะเนี่ย มูนวอล์กผมเก็บไว้ combo แร่หนืดนะครับ โอ้โหนี่ตัวใหม่วะเนี่ยชาวล็อกเหมือนกันย่อยทิ้งนะย่อยทิ้งนะ มันจะมียุคหนึ่งที่ตัวเกมนะทำ Ranger ออกมาใหม่เป็น Ranger ที่แบบว่าเอาจริงแทบจะใช้งานอะไรแบบเด่นๆไม่ได้เลยแถมแร่เป็นแบบ 2,000 ขึ้นหมดเลยนะมันจะมีอยู่ยุคนึงแหละน่าจะช่วงประมาณสัก season 4ประมาณนี้มั้ง ไม้ ย่อยทิ้งครับ ย่อยทิ้งอันนี้เก็บไว้ก่อนตัวสารพัดประโยชน์ครับเจมม่วงย่อยทิ้ง5กบบิน ID นี้โอ้โหกบบินนี่ผมได้4 ID แล้วนะจากตู้8ปีเนี่ย รีวิวไปแล้วนะ ID 7 ปั้น max เลยนะครับส่วน ID ลึกลับเนี่ยใช้แค่เวล140ร่างธรรมดาลองไปดูคลิปกันได้ครับอันนี้ damage น้ำเก็บไว้ก่อน เช้าย่อยทิ้ง ก็ได้ตัวที่แบบลองนำมาเล่นกันสนุกสนุกตัวนี้เก็บไว้นะบัฟวิ่งสเตตวิ่งนะครับ บาวมัธยมต้นย่อยทิ้งไป โคนี่กล่องข้าวนะครับก็เป็น combo ตัวหนืดเก็บไว้เก็บไว้นะครับสมชายย่อยทิ้งนะครับเจเมย่อยทิ้งย่อยทิ้ง โอ้ไม่ได้เลยบราวโมจิเดี๋ยวผมค่อยไปดูในคลังนะผมไม่แน่ใจว่าผมมีการย่อยทิ้งไปแล้วหรือยังโอ้โหนี่บ่นมากครับใบแดงเลยเนี่ยพูดแล้วเนี่ยมันอยู่ในนี้หมดเลยนะจุดอ่อนครับจุดแข็งนะครับตั๋ว8ปีนะครับตู้8ปีเนี่ยโอ้โหแจกตั๋วพึบเลยนะจุดอ่อนคือแดนนะครับทหารยามไม้นะครับโอ้โหมากันเพียบเลยนะ อันตอนนี้เก็บไว้ก่อนก็ เดี๋ยวตัวเนี้ยผมอาจจะรีวิวตัวนี้ก็ได้เพราะว่าเป็นไม้พอดีนะครับแล้วก็ ทะลุไหมเดี๋ยวค่อยไปดูทีหนึ่งเหมือนจะมี skill ทะลุอยู่เหมือนกันนะ ตัวนี้เก็บเอาไว้นะครับเพราะว่า stage ยากนะครับ1-24มันปรับง่ายแล้วเราเล่นหย่อนเพื่อนอัดป้อมโดยใช้ summon ตัวนี้นำทางได้นะครับแต่ได้อย่างน้อยๆนะด่านต้นๆก็เคลียร์ได้นะครับเพราะว่าป้อมนี่ก็ศัตรูก็อ่อนลงมากนะครับศัตรูอ่อนลงมากเล่นยื้อนะครับเล่นแค่ทางก๊อปปี้เล่นแค่ทางปวดเนี่ยผ่านได้บางคนอาจจะผ่านไปสุดแล้วไม่มีตัวลำนำเนี่ยก็เรียกได้ว่ามัน ถ้าเรียกเพื่อนหรืออะไรประมาณเนี้ยมันจะได้อยู่นะแต่ว่าทีมก็ต้องมีความแข็งแกร่งประมาณนึงถ้าอันนี้เป็นโซน4นะแต่ว่ามีการปรับหมดแหละอย่างที่ผมบอกว่าคงจะโดนเบื้องหลังบ่นไปเยอะแหละเขาก็เลยอาจจะแบบว่าเห็นว่าสมดุลการปรับแบบนี้คือโอเคแหละแต่บางคนคือทีมโหดไปไงก็เลยแบบว่าแบบนี้ไม่โอเคผ่านง่ายไปอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะอย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันต้องมีแหละนะครับทั้งคนชอบคนไม่ชอบนะครับอภิจูสทอ damage เก็บเอาไว้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูในคลังนะ ตัวนี้จะใช้เป็นตัวชนใกล้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีตัวชนนะครับตัวนี้เหมือนกันคือเลือกตัวใดตัวหนึ่งด้วยความที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ตัวชนใกล้เหมือนกันหมดเราแค่เลือกตัวที่แบบว่า เลือก skill เลือกความสามารถ hyper ว่าเราต้องการอะไรจริงๆเนี่ยใช้ตัวเดียวก็ได้หรือถ้าเกิดทีมโหดจัดเนี่ยไม่ต้องใช้ก็ได้นะจริงๆนะให้มันเกาะกลุ่มรวมกันแต่ถ้าเกิดเป็นลีกที่ยังไม่สูงมากนักเนี่ยแนะนำว่ามีตัวชนไว้ก่อนให้มันดักระยะไงเดี๋ยวตัวยืนไกลๆเนี่ยมันจะแบบตายหมดเพราะว่าส่วนใหญ่เราเกียร์กันไม่ค่อยดีไงเอาแบบตัวไกลๆเนี่ยให้มันหลบ skill ด้วยตำแหน่งยืนแล้วให้ตัวชนใกล้เนี่ยไปดักระยะเอาไว้อันนี้คือเป็นหลักการของลีกล่างนะคืออย่าไปสนลีกบนครับเขาโหดกันเกินพิกัดไปแล้วนะ บาอุนสบายย่อยทิ้งครับโคนี่เงือกน้อยย่อยทิ้งพิโก้ย่อยทิ้ง ไม่มีตัวรีวิวเลย แต่เหลืออะไรไหมเนี่ย ตัวนี้โอ้โหP100แล้วมั้งเนี่ยผมว่าควรเก็บนี่P100นะอันนี้ combo ตัวหนืดเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับยูนิคอร์นเก่าแล้วนะครับโอ้โหน้ำแข็งนี่ hyper max แล้วมั้งเนี่ย โอ้โหอะไรกันเนี่ยมีร่าง hyper ยังไม่มีไหม เบานำน้ำเอาผมไม่แน่ใจนะบางตัวก็เก่าเกินนะครับอาไทเกอร์ย่อยทิ้ง นี้นานๆได้มาเปิดทีครับโอ้โหเหลือเพียบเลยแอลิสเก็บไว้ damage น้ำเจมัมพายได้อยู่นะครับแดเนียลย่อยทิ้ง นี่ไงมาครบเลยนะลูกเสือเมอรี่ทหารยาไม้แดนครับมาครบหมดเลยคลิปนี้ ย่อยทิ้งย่อยทิ้งตัวนี้เก็บไว้ก่อนก็ได้ตัวนี้จริงๆเนี่ยอยากจะรีวิวแต่ว่าเหมือน damage เขาไม่ทะลุนะ เดี๋ยวค่อยมาไล่ดูในคลังสักนิดหนึ่งนะครับ โอ้ทั้งนั้นเลยตัวย่อยทิ้งหมดเลยอันนี้ผมย่อยทิ้งนะมีตัวกันบินแล้วนะครับถ้ายังไม่มีก็มันควรจะต้องเป็นตัว max นะตัวมูลธนูเนี่ยอย่างที่บอกว่า แร่มันเยอะ แร่ไม่ได้เยอะ cooldown มันเยอะ เดี๋ยวว่าเก็บไว้ก่อนได้เอาต้าเก็บสะสมไว้นะครับบาลูกิ้งย่อยทิ้งนะครับ ตัวนี้ถ้า สำหรับคนที่เล่นใหม่ๆเลยเนี่ยมันก็ใช้ได้นะเพราะว่าตัว damage ไฟพอได้อยู่แดนมาเยอะแล้ว ตัวตลกใช้ดีครับตัวตลกใช้ดีนะถามว่าปั้น max ไหมถ้ากบเยอะมากๆจริงๆแล้วต้องการตัวแบบเปลี่ยนร่างอะไรประมาณนี้ก็ทำได้นะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะได้ตัวแบบโหดจริงๆก็อาจจะรอก็ได้อันนี้แล้วแต่นะเพราะว่าบางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยกบเยอะจริงๆโอ้โหมาตัวดีหมดเลย เซตนี้เริ่มมีตัวดีนะ ในกลุ่มเนี้ยตัวที่แบบว่าเฮ้ยยังปั้น max ได้ถ้าแบบกบเยอะหรือแบบต้องการทางป่นจริงก็จะเป็นดาวินชีนะครับกับบาวตลก ก็ยิ่งมีตัว reset ด้วยก็จะยิ่งใช้ดีนะครับเอลิสเก็บไว้บาร์บีคิวก็ เป็นทาง ล้างอมตะนะครับอะไรประมาณนี้ยังใช้ดีอยู่นะ สตีฟก็เช่นเดียวกันเฮ้ยโอ้โหรอบนี้ถือว่าตัวดีนะบราวนี่ย่อยทิ้งครับนี่สตีฟบอกตัวดีออกเยอะบราวนี่มาหมดเลยโอ้โห ออกเบิ้ลเบิ้ลซ้ำๆอ่ะชุดฟ้าย่อยทิ้งเดนิสย่อยทิ้งโอ้โหมูนฟอร์โฮม เดี๋ยวมาเยอะเนี่ยปั้น max เลยนะ ทองเชียร์เก็บไว้ก่อนมัธยมต้นย่อยทิ้งต้นไม้ย่อยทิ้งหมดยังโอ้โหยังไม่หมดครับ เปิดกันรัวๆครับแอฟโฟครับซัมมอนอัดป้อมนะครับเจมเก็บไว้นะครับตัวนี้เป็นตัวชนใกล้คือหลักๆเนี่ยมันเป็นแบบอมตะฮิวเลือดนะครับแล้วก็ความสามารถ hyper กันพายุมันก็เลยเป็นตัวที่แบบถ้าต้องการก็ใช้ได้นะครับตัวนี้ก็ย่อยทิ้งนะเก่าไปแล้วนะ มูนย่อยทิ้งครับมูนย่อยทิ้งโอ้โหขบวนการมูนหมดแล้วเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวดูนิดนึงเหลือตัวรีวิวไหมเดี๋ยวผมจะเน้นไปที่ ธาตุไม้แล้วกันนะ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าธาตุไม้ที่จะให้รีวิวนะครับใส่เกียร์ง้าวตอนนี้คือผมก็ยังไม่ได้รีวิวมีคนทวงนะว่ายังไม่ได้รีวิวเลยนะสำหรับตัวเซซูนะใส่เกียร์ง้าวครับก็ยังใส่คาอยู่เลยนะ เดี๋ยวมีตัวนี้ใครอยากเห็นเดี๋ยวลองขอเข้ามาว่าอยากเห็นตัวไหนเพราะว่าตัวนี้ skill ใบมีการทะลุนะครับเคยเป็นตัว โหดนะครับบนผู้เล่นระดับ top นะครับ รีวิวไปแล้วนะอันนี้รีวิวไปแล้วครับ มีเอลซ่าใส่เงายังไม่ได้รีวิวนะ เหลือตัวอะไรอีกตัวนี้ผมมีอยู่นี่ว่าเดี๋ยวดูกันนะ ไม่ได้ ทะลุ ถ้าเป็นหลีกล่างก็ได้อยู่นะ อันนี้ยังไม่ได้รีวิวเลยเดี๋ยวเอาตัวนี้มารีวิวก่อนแต่ก็ไม่ทะลุเหมือนกันนะ มูน work from home มา2ตัวนะครับ มีตัวอะไรอีก เดี๋ยวดูกันนะจะเหลือตัวรีวิวมาเซรอสเซรอสเดี๋ยวถ้าเกิดกบเยอะๆไม่แน่อนาคตของบ้านเซรอส max ขึ้นมาก็ได้นะเพราะว่าเป็น damage ทะลุ โอเคเป็นช่วง collabo ด้วยนะ เดี๋ยวอาจจะมีการ รีวิวเกิดขึ้นนะครับสำหรับอันนี้ใส่ง้าวรีวิวไปแล้วไปดูกันได้ที่ playlist นะครับ จะดูที่ playlist ตัวตรงก็ได้หรือกดที่วิดีโอหน้าช่องก็ได้นะโอ้ผมว่าผมย่อยทิ้งเอาคริสตัลดีกว่าไหม ได้เพียบเลยนะ ถือว่าเป็นมหกรรมการย่อย Ranger นะครับเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยพวกนี้ผมจะเก็บเอาไว้ก่อนถ้าคลังมันไม่ล้นนะ โอ้โหอันนี้เคยจะเก็บเอาไว้เพื่อสลับร่างนะครับโอเคพอจะมีอยู่ ยังเหลืออยู่ตัวหนึ่งนะ เพราะว่า นี่มันมีการดึงศัตรูขึ้นมาข้างหน้าแบบทะลุอมตะแบบนี้นะใส่เกียร์เงามันก็จะใช้ประโยชน์ได้นะครับใน skill หนึ่ง แต่มันจะตายง่ายไหมอันนี้ค่อยว่ากันนะก็จะเหลือแค่บราวโมจิแล้วมั้งที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าตัวนี้ก็ ไม่ทะลุนะครับแม้ว่าจะมี damage stun ใช้ได้แต่ลีกล่างๆเนี่ยส่วนใหญ่การป้องกันจะยังไม่ค่อยดีนะครับมันก็เลยยังใช้ได้นะครับแต่พอขึ้นมาลีกสูงเนี่ย เจอทีมครบๆหน่อยเกียร์ดีนิดนึงเนี่ยก็ไม่ไหวแล้วอ่ะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้กันนะน่าจะได้ทั้งความรู้อะไรต่างๆนานานะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็จริงๆไม่น่าลุ้นแล้วมั้งผมว่ามันหลุดไปไกลแล้วนะถ้ามาก็มาถ้ามาก็เห็นไม่มาก็คงไม่เห็นแล้วนะครับคิดว่าเวลามันเหลือน้อยมากๆแล้วนะครับแต่ก็ไม่แน่นะคือผมใช้คำว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ด้วยความที่ว่าไอ้ข้อมูลเนี้ยมันได้ตรงมาแต่ผมก็ไม่ได้ถามเขาว่ามันเป็นข้อมูลที่เขารู้มาแล้วหรือยังหรือว่าเป็นการคาดเดาเหมือนกันนะอาฉะนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันเอาแค่คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับอยากเห็นตัวไหนใส่เกียร์เงาอยากให้รีวิวตัวไหนก็ขอเข้ามาแล้วกันนะเอาวันนี้ประมาณนี้นะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ